จริงๆก็คงเป็นประเด็นที่ฝากถึงทุกท่านแล้วกันนะครับผมเข้าใจว่าเอ่อถ้าเราอยากใช้ประโยชน์จากกัญชาให้ให้ชัดเจนก็คงต้อง เอ่อร่วมมือกันช่วยกันในการที่จะลดข้อกังวลข้อที่อาจจะเป็นปัญหาในในสังคมในระหว่างที่กฎหมายยัง ไม่ได้ออกมาบังคับใช้โดยตรงทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ในสภา
ค่ะ
ครับประเด็นประเด็นนี้ประเด็นที่หนึ่งอยากอยากแลกเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นนี่มันก็จะกลายเป็นประเด็นในสังคมอยู่แล้วก็อาจจะส่งผลในระยะยาวว่าเราอาจจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากกัญชาได้หรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วเราจะบังคับใช้อะไรได้ไหมในกรณีการจัดปาร์ตี้ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นในระบบปิดที่ท่านดูแลกันเอง มันไม่ก่อให้เกิดเกิดรำคาญกับใครเนี่ยณปัจจุบันผมเข้าใจว่าประกาศที่เรามีอยู่น่าจะ เพิ่มไปไม่ถึง นะครับ
อืม
อืมครับ
ค่ะ หมายถึงยังไงคะท่านคือในระบบปิดอย่างเช่นในร้านในผับ
ไม่ใช่ฮะใช่
ในบ้านหรืออะไรยังไงคะท่าน
ไม่ได้ครับหมายถึงว่าท่านจัดส่วนตัวของท่านเองนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าในร้านในอะไรพวกนี้มันไม่ได้อยู่แล้วครับ
อือหืออ๋อ
ครับ
เพราะว่าถ้าท่านจะทำ มีกิจกรรมพวกนี้มัน กรณีถ้าท่านจะจำหน่ายมันก็ต้องขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่อนุญาตให้ท่าน สูบในสถานที่จำหน่ายเพราะฉะนั้นมันก็สูบไม่ได้
ก็คือทำไม่ได้
คือ
ใช่ครับ
ทำไม่ได้
อืมทำไม่ได้จะจัด
ครับ
ทั้งหมดเลย
ปาร์ตี้กัญชาจะขายอะไรไม่ได้อันนี้คือไม่ได้เลย
เอาต้องกฎหมายมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับว่าถ้าท่านจะจำหน่ายเราก็บอกว่าท่านต้องขออนุญาตเนาะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ในเงื่อนไขที่ขออนุญาตเนี่ยห้ามสูบในที่จำหน่าย
อื
ครับ
ม
ก่อนหน้านั้นเราเคยได้ยินแบบโซนนิ่งหรืออะไรแบบนี้คือไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
มันไม่เคยมีนะครับ
ครับ
อันนั้นเป็นแค่ความเห็นกันซึ่งผมคิดว่าต้องฟังในสภานั้น
อืมก็คือเป็นแผนการแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ครับในกฎหมายเดิมไม่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
สรุปง่ายๆถ้าเป็นช่อดอกโดนแน่แล้วถ้าเป็นส่วนอื่นล่ะครับสมมติว่าเป็นส่วนอื่นเอาส่วนเอาส่วนใบมาอย่างเงี้ยฮะผิดไหมฮะ
เอาเอาไปทำอะไรฮะส่วนใบ
ก็เขาอาจจะไปต้มชาอะไรต่างๆนานา
อ๋อแล้วต้มทานก็ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามอะไร
ครับ
ว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เอ่อผมว่าคนที่เขาเคยใช้เขาทราบอยู่แล้วว่าจะเอาไปใช้เอ่อเป็นการเพิ่มรสชาติอาหารหรือเป็นเป็นกรณีที่เขาจะใช้ประโยชน์ตามภูมิปัญญาของเขาอย่างไรนะครับ
อืม
ครับอ่ะอันนี้เราเราไปจับเนี่ยเราต้องตรวจ ที เอช ซี ไหมฮะว่ามันเกิน ศูนย์จุดสอง หรือเปล่าหรือว่าถ้าเป็นช่อดอกผิดหมดเลย
คือถ้าเป็นช่อดอกนี่มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วตามพรบอาหาร
ครับ ฮะ
ครับใส่ในอาหารไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่นี้สมมติว่าถ้าท่านไปใส่เองท่านกินเองคงไม่มีใครไปจับท่านมั้งครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของในครอบครัวท่านเองตัวท่านเองใช่ไหมครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้คนที่จะทำคนที่จะปลูกเขามีความรู้อยู่แล้วครับว่าเขาไม่ทำแบบนั้นเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงเนื่องจากว่าการ
ครับ
รับประทานเนี่ยมันเป็นวิธีหนึ่งที่ เรา เรียกว่าอะไรดีเรียกว่าเราวัดผลได้ยากว่ามันจะมีโทษเมื่อไหร่
ครับ
อือหือ
จริงย้อนคำถามนี้ก็ถามคำถามใหม่ว่าระหว่างการสูบกับการกินเข้าไปเนี่ยอันไหนอันตรายกว่ากัน
อืมอันไหนฮะ
ท่านว่าอันไหนครับผมผมให้ท่านลองทาย
ผมว่าน่าจะเป็น
นงว่ากิน
ผมผมว่าผมสูบแล้วกัน
นงว่ากินอันตรายกว่าค่ะเพราะสูบเหมือนมันค่อยๆไหมคะท่าน
ฮะ
คือคือสองวิธีเนี่ยมันเป็นวิธีที่ทำให้กัญชาเข้าสู่ร่างกาย
ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้วิธีการสูบเนี่ยซึ่งโดยส่วนใหญ่เรียกว่าร้อยละร้อยเลยคือเราใช้ช่อดอกเพราะว่าถ้าใช้ส่วนอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะคน
อืม
อืม
ที่สูบส่วนใหญ่เขาต้องการฤทธิ์ของการมีมีฤทธิ์ต่อจิตประสาทซึ่งมันจะมีอยู่ในช่อดอกที่เป็นสาร ที เอช ซี
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราสูบเข้าไปเนี่ยสารมันจะเข้าไปแล้วมันออกฤทธิ์ได้เร็วภายในประมาณห้านาที ฤทธิ์มันก็เพิ่มขึ้นอาจจะไม่เกินสิบนาทีเพราะฉะนั้นพอมันมีฤทธิ์คนที่สูบได้ผลฤทธิ์ของของกัญชาเข้าไปก็อาจจะมีอาการเคลิ้มนะครับแล้วก็ถ้ามากเกินเนี่ยเขาก็จะสูบต่อไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นมันก็จะหยุดปริมาณที่มันได้มันมันจะ มีข้อมีขีดจำกัดอยู่เพราะว่าไม่สามารถสูบได้ต่อ
อ๋อ
แต่ขณะที่การกินเนี่ยกว่ามันจะออกฤทธิ์ได้เต็มที่เนี่ยมันใช้เวลาเป็นชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าเราเอาไปต้มแล้วใส่ช่อดอกเข้าไปแล้วเราก็ซดน้ำไปเรื่อยๆมันก็ยังไม่ออกฤทธิ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วพอมันออกฤทธิ์เนี่ยเราอาจจะได้มากเกินจนจนมันคุมได้ยากละตอนนั้นอาการก็จะมากเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อืม
ถ้าถามว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันก็เป็นการกินครับเพราะว่าถ้ากินแบบไม่ยั้งเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่รู้ว่าควรจะกินแค่ไหนเนี่ยมันจะกว่ามันจะออกฤทธิ์เต็มที่นี่บางทีมันเกินขนาดไปเยอะละ
ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
อืม
อืมโอเคค่ะ
ฮะ คือเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยช่อดอกในการสันทนาการเนี่ยคือมันไม่ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะถามเป็นความรู้นะครับคุณหมอครับว่า ช่อดอกเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างเพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยเกษตรกรหรืออะไรต่างๆนานาก็เห็นมีการปลูกกันพอมันออกช่อมามันเอาไปทำอะไรฮะเพราะว่ามันห้ามเรื่องสันทนาการทั้งหมด
จริงๆมันอยู่ที่ว่าเรา เราปลูกเพื่อเหตุผลอันใดแล้วเราจะเอาไปทำอะไร
ครับ
จริงๆในถ้าในภูมิปัญญาทางแพทย์แผนไทยเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น นะครับแล้วก็ณปัจจุบันเองผมเข้าใจว่าคนที่ปลูกกัญชาเนี่ยเวลาเขาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเขาจะเก็บหมดเลยไม่มีอันไหนเลยส่วนไหนเลยที่เขาทิ้ง เพราะมันสามารถในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยมันสามารถขายได้หมด
อืม
ตั้งแต่รากจนถึงถึงยอดต้นเลยครับ
ครับ
อืม
นี้ส่วนใหญ่ที่เราปลูกเราพูดถึงช่อดอกเยอะเพราะว่าถ้าสารที่เราต้องการมันคือ ที เอช ซี หรือแม้กระทั่งเราปลูกกัญชงที่มีสาร ซี บี ดี ถ้าเราต้องการสารพวกนี้ในปริมาณที่มากเนี่ย ต้องต้องเอาที่ช่อดอก
อืม
นะครับต้องเก็บที่ช่อดอกอย่างคนปลูกกัญชาเขาน่าจะต้องการ ที เอช ซี ก็มีสัดส่วนตั้งแต่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เอาช่อดอกไปสกัดเพื่อให้ได้สาร ที เอช ซี แล้วไปใช้ประโยชน์จากสาร ที เอช ซี นั้นๆนะครับส่วนคนที่ต้องการสาร
ค่ะ
ซี บี ดี ก็จะปลูกกัญชงแล้วเอาช่อดอกไปสกัดสาร ซี บี ดี ก็จะมีปริมาณอยู่ที่วารี่ประมาณนี้เหมือนกันในในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน ส่วนอื่นๆก็จะมี ซี บี ดี ส่วนใหญ่จะเป็น ซี บี ดี มี ที เอช ซี นิดหน่อย แล้วก็ก็จะเก็บไปเพื่อเพื่อเอาไปเช่นถ้าเอาไปเป็นอาหารเอาไปสกัดหรือเอาไปผสม ในใน ในปริมาณที่น้อยในพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ก็เป็นแนวทางที่ คนที่เขาทำธุรกิจเขาก็เอาส่วนเหล่านี้ไปใช้ นี่ถามว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างก็ อย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการใช้สารใดถ้าเป็น กรณีของคนที่ใช้เพื่อ นันทนาการก็เขาก็เอาไปสูบเพราะว่าต้องการ
ครับ
ทีเอช
อืม
ซี
ครับ
แล้วมันก็จะได้รับฤทธิ์ของมันนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปที่เราไปทำเป็นยาเราก็ต้องการ
อืม
ที เอช ซี เช่นเดียวกันเช่นกรณีของการที่ลดอาการชักในคนที่ คุมไม่ได้โดยทำเป็นยาหรือว่าไปช่วยให้เกิดการนอนหลับมันก็จะมีสัดส่วนของ
ครับ
ที เอช ซี กับ ซี บี ดี เป็นสัดส่วน ตามเปอร์เซ็นต์ที่ที่มีการศึกษาวิจัยไว้นะครับก็เป็นการเอาไปรักษาหรือว่าในโรคอื่นๆที่มีการใช้ ส่วนในบางสูตรของการรักษาที่ใช้ ซี บี ดี มากก็จะสกัดแล้วก็แยกเอา ซี บี ดี ออกมาเพื่อไปใช้เป็น ซี บี ดี แทน
อืม
ดังนั้นโดยสรุปก็คือถ้าต้องการสารที่ในปริมาณสูงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือกัญชงก็มักจะใช้จากช่อดอกเพราะว่าจะมีสารที่เราต้องการในปริมาณสูง
อืม
ส่วนส่วนอื่นๆก็จะลดหลั่นกันไปแต่ปริมาณจะต่ำนะครับดังนั้นการสูบโดยทั่วไปก็จะใช้ช่อดอกเป็นหลักครับ
อืม อืมค่ะซึ่งหมายความว่าถ้าเราจะไปใช้ในเชิงในทางการแพทย์ใช้ช่อดอกในทางการแพทย์อันนี้ก็คือ ก็สามารถทำได้แต่ก็ต้องมีการขออนุญาตอย่างนี้ไหมคะหรือว่าจะต้องทำเองอืม
ถูกต้องครับ เพราะเวลาเวลาเราจะไป
อืม
ค่ะ
ทำเป็นสารสกัดถ้ามันเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็นยาเสพติดอยู่
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นโรงงานก็ต้องขออนุญาตไปที่อย.ในคณะกรรมการที่เขาดูแลเรื่องยาเสพติด
อืม อืม
ตัวอย่างวันนี้ที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยทำอยู่ก็คือเราก็ทำน้ำมัน น้ำมันเดชาหรือน้ำมันสูตรเมตตาการุณซึ่งพวกนี้เวลาสกัดเราใช้ช่อดอกแล้วก็มันจะได้สารสกัดออกมาที่มันมี
ค่ะ อืม
ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ละ
ครับ
แต่เราก็เอามาทำเป็นยานะครับที่เราไปใช้ในช่วง
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะโอเค
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องสันทนาการเพื่อความบันเทิงอันนี้ไม่ต้องพูดถึงคือผิดอยู่แล้วใช้ไม่ได้เลยนะคะอันนี้ย้ำเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจนะคะท่านค่ะ
อืม ครับ ครับ คุณหมอถามเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
อ่า นอกจากที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นึงเรื่องการนอนหลับหรือใดๆเนี่ย ตอนนี้เราพัฒนากัญชาเนี่ยทางการแพทย์ไปถึงไหนแล้วฮะ
เออจริงๆเรื่องนี้ผมเข้าใจว่ามันมันไม่เร็วนะครับมันไม่เร็วแต่ที่เราใช้อยู่เนี่ยนอกจากเรื่องของเรื่องการนอนหลับแล้วเนี่ยอันหนึ่งที่ใช้ได้เยอะก็คือใช้ในกลุ่มของคนไข้ที่มีอาการปวดเรื้อรัง
ครับ
นะครับ
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งคนไข้ที่เป็นมะเร็ง ทั้งมะเร็งที่ที่ได้ยาเคโมแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมาก
ครับ
กับในมะเร็งระยะสุดท้ายที่เขามีความทุกข์ทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ มีงานวิจัยมีการใช้ยาเหล่านี้เนี่ยในหลายคนก็ก็ได้ผลดีนะครับ
ครับ
ส่วนในโรคอื่นๆเนี่ยผมเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงครับ เราเพิ่งเปิดเรื่องนี้มาไม่นานนะครับจริงๆทั่วโลกก็ไม่นานก็ประมาณไม่เกินไม่เกินยี่สิบปีเพราะฉะนั้น
ครับ
ในงานวิจัยถ้าทำเป็นยาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ
ครับ
แต่ในประเทศไทยเองเราเราก็มีจุดแข็งอันนึงก็คือเรามีภูมิปัญญาของของการใช้กัญชามานานละนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเองเรามีระบบการขึ้นทะเบียนยาในรูปแบบหนึ่งเป็นยาสมุนไพร
อืม
ถ้าเป็นเรื่องที่อยู่ในภูมิปัญญาเดิมนะครับในวิธีการสกัดเดิม
อืม
เราแล้วเรามาทดสอบผลแล้วก็จากภูมิปัญญาที่มีอยู่เราสามารถที่จะทำให้ระยะเวลาของการ การใช้เอามาใช้เป็นยาเนี่ยมันจะเร็วขึ้นตัวอย่างที่เราใช้สุขภูมิปัญญาที่มีอยู่เดิมตั้งแต่สมัยตำราของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็เป็นยาสุกไสยาสน์อันนั้นก็เพื่อให้นอนหลับ นะครับแล้วก็ยาที่เป็นทำลายพระสุเมรุแต่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้กัญชาอย่างเดียว
อืม
มันมีสูตรผสมหลายอย่างอันนี้ก็เอาไว้ใช้แก้ปวดต่างๆหรือว่าปวดข้อปวดเมื่อยในคนที่มีโรค
ครับ
เอ่อเรื่องปวดหลังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วยังมีอีกหลายสูตรครับครับตรงนี้ก็เป็นภูมิปัญญาที่เราใช้อยู่เพียงแต่ว่าพอมันเป็นภูมิปัญญาของแผนโบราณเอ่อแผนไทยเดิมเนี่ยหมอแผนปัจจุบันก็ยังยังยังใช้ไม่มากนะครับแล้วเราก็ต้องการข้อมูลในการศึกษาวิจัยเก็บข้อมูลไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้มั่นใจได้ว่า
ครับ อา
คุณหมอในแผนปัจจุบันได้เข้าใจแล้วก็จะมีการสั่งใช้รวมถึงการปรับ รูปแบบการให้ให้มันสะดวกหรือว่าเข้ากับในสมัย สมัยปัจจุบันมากขึ้นตัวอย่างเช่นถ้าถ้าเห็นท่านเห็นยาสมุนไพร
ครับ
ในอดีตเราก็จะใช้เป็นเป็นจัดเป็นตำรับแล้วเอาไปต้มกินใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราพัฒนาต่อมาเราก็ทำเป็นผงแล้วไปใส่แคปซูล
อืมค่ะ
นะครับตอนหลังสุดที่เราทำเนี่ยก็เป็นเป็นอย่างกัญชาเนี่ยมันก็จะเป็นสกัดโดยน้ำมันแล้วก็เป็นหยดนะครับตอนนี้ทางกรมแพทย์แผนไทยเองก็พัฒนาต่อว่าเนื่องจากหยดเนี่ยมันมันมีความไม่แน่นอนแล้วก็มันอาจจะ กดแล้วพลาดได้ว่าจากต้องการหยดเดี๋ยวกลายเป็นสองหยดสามหยดมันก็เกินทีนี้เขาก็เปลี่ยนจากหยดให้เป็นเป็นเป็นเม็ดนะครับเรา
อือฮึ อ
ครับ
เรียกว่าเป็น softgel นะครับก็
ืม
อืม
จะเป็น สีใสๆแล้วก็มีเหมือนกับเป็นพลาสติกจริงๆไม่ใช่พลาสติกอะมันเป็นสารที่มันละลายได้ พออมเข้าไปมันก็จะละลายในในปาก แล้วก็ยามันก็จะเข้าไปโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องกลืนลงไป
ครับ
นะครับ
อือฮึ
หรือว่าในบางอย่างที่เอามาทำเป็นครีมทานะครับ รวมถึงในกรณีของที่แก้ปวดเนี่ยบางคนต้องการฤทธิ์ยาวใช่ไหมครับที่ทีมของกรมแพทย์แผนไทยก็ทำเป็นต้นแบบ
ครับ
เป็นแผ่นแปะนะครับแปะแผ่นหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้สามวัน แล้วก็มันค่อยๆปล่อยตัวยาเข้าไปก็ไว้สำหรับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ครับ
แล้วต้องการเพื่อให้ตัวเองไม่เครียดมากแล้วก็นอนหลับได้ไม่ปวดมาก
ครับ
ก็แผ่นนี้มาแปะก็เป็นอยู่ในระหว่างการที่เราศึกษาทดลองเอ่อทดสอบในในในคนซึ่งถ้าเราทำต้นแบบแล้วใช้ได้ดีถ้าเกิดมี
อืม
โรงงานหรือว่าผู้ผลิตสนใจที่จะเอาผลิตไปเป็นยาเอาไปขายในท้องตลาดนี่ก็เป็น step ต่อไปครับ
ครับ
อืมค่ะ
คุณหมอถามนิดนึงนะฮะ มีข้อมูลมาจากคุณผู้ฟังเขาบอกว่าร้านขายกัญชาเนี่ยมีใบอนุญาตขายช่อดอกด้วย แล้วเขาบอกว่าห้ามขายต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาเพิ่งผ่านหน้าร้านเลยเขาเห็นเลย อัน อัน อันนี้มันเป็นข้อมูลจริงไหมฮะ
หมายถึงว่ายังไงนะร้าน
มันมีร้านขายกัญชาที่มีใบอนุญาตขายช่อดอกด้วย
ครับครับ
อันนี้ อันนี้มีจริงไหมฮะ
ก็ที่เราให้อนุญาตคือเขาก็ขายช่อดอกได้แล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆที่กำหนดในในประกาศของกรมแพทย์แผนไทยก็คือประกาศสมุนไพรควบคุม
ครับ อืม
ว่าห้ามขายในเด็กที่อายุต่ำกว่าเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปีหญิงตั้งครรภ์แล้วก็หญิงให้นมบุตรรวมถึงนักเรียนนิสิตนักศึกษาอันนี้ห้ามขายให้เลยครับ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าท่านขายให้ท่านก็ผิดเงื่อนไขท่านอาจจะถูก
อ๋อ
พักใช้หรือยึดใบอนุญาตไป
ฮะ แล้วแล้วมันขอยากไหมครับ
อืม
ใบอนุญาตเนี่ยฮะ
จริงๆมันขอไม่ไม่ได้ยากมากแต่ว่าถ้าถ้าท่านไปทำผิดเงื่อนไขท่านจะถูกยึดแล้วถ้าท่านยังยังขายต่ออันนี้ท่านก็ถูก โทษอาญานะครับ
อืม
อาจจะจำคุกหนึ่งปีปรับ
ครับ
สองหมื่นบาทครับ
ครับ
อืมแต่ว่าถ้าไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ห้ามเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อจากร้านที่เขามีใบอนุญาตขอใบอนุญาตได้ ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ อ่ะขอบพระคุณคุณหมอนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบขอบคุณค่ะ
ครับ